สวัสดีพี่น้องและนักเรียนนิสิตนักศึกษา
เที่ยวก็ไปบ่อยๆเที่ยวไหม
ทุกท่านพบกับผมบุญช่วยอีกเช่นเดิมนะครับฉายาสรรพนามบุญช่วยนะครับซึ่งวันนี้ก็จะมานำเสนอ
เที่ยวไหม
เกี่ยวกับของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชในการเข้ารับเป็นนักศึกษากัน ซึ่งในคลิปวิดีโอก่อนๆนั้นผมได้ทำคลิปวิดีโอไว้ก็หลายคลิปอยู่ ซึ่งคลิปนั้นก็จะมีเกี่ยวกับการเริ่มต้นของการเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชในระดับปริญญาตรีและความเป็นมาของมหาวิทยาลัยตลอดจนนะครับโครงการสัมฤทธิบัตร บัณฑิตศึกษา และก็การอ่านหนังสืออย่างไร ให้มีประสิทธิภาพและสามารถสอบผ่านได้ครับ ครับก่อนอื่นก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ผมก่อนติดตามนะครับก็จะได้ติดตามกันไปเรื่อยๆซึ่งผมก็จะได้นำคลิปวิดีโอ ออกมาสู่ มาเล่าสู่มาแนะแนวมา เป็นเกร็ดความรู้ให้ แก่พี่น้องนักศึกษาด้วยกัน อย่างทั่วหน้านะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมานำเสนอเกร็ดความรู้ในเรื่องของ การ ที่เมื่อ นักเรียนนิสิตนักศึกษาได้ สำเร็จการศึกษา ในระดับ อุดมศึกษาหรือปริญญาตรีแล้วนะครับก็คิดที่จะ ดำเนินการ สมัครต่อ ซึ่งก็แล้วแต่ว่า จะสมัครต่อสถาบันไหนก็ตาม ได้ทั้งหมด แต่วันนี้ผมก็จะมาแนะนำในเรื่องของการสมัครเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชในส่วนของเรื่องของบัณฑิต ซึ่งบัณฑิตนั้นก็คือปริญญาโท นะครับซึ่งในส่วนนี้มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชก็ได้เปิด รับสมัคร กัน ทุกปี นะครับเกี่ยวกับบัณฑิตศึกษา ซึ่งพี่น้องของเรานะครับที่หลังจากจบ จากมหาวิทยาลัย ต่างๆแล้วก็สามารถที่จะ มาสมัครเป็นนักศึกษาระดับปริญญาโทของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชกันได้นะครับซึ่ง โดยหลักแล้วเนี่ย การสมัครเป็นนักศึกษา ระดับปริญญาโทของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนั้น ซึ่งก็มี สิบสอง ณ ปัจจุบัน สิบสอง คณะ สิบสอง สาขา ที่เปิดรับกันอยู่นะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเป็นไปตาม ที่ พี่น้องนักเรียนนิสิตนักศึกษาได้ จบมาจะเลือกทางใด นะครับเพื่อให้ไปเข้าแก๊ปหรือเข้าช่องในการที่จะ ศึกษาหาความรู้หรือในการที่จะนำไปประกอบ อาชีพการงาน อย่างเช่นรับราชการก็ไปประกอบอาชีพรับราชการนะครับ ถ้าทำธุรกิจเอกชนก็นำไปประกอบธุรกิจเอกชนซึ่งเราต้องดูมุมมองหามุมมองให้ออกว่าเราจะนำสาขาวิชาใดนะครับสาขาวิชาใดไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อ ตัวเราและองค์กรของเรา นะครับเพราะฉะนั้น ในที่นี้ผมหมายความว่า ถ้าพี่น้องจบคณะนี้มาแต่ละคณะแต่คณะส่วนมากก็จะต้องต่อในคณะของ ตนเองเป็นหลัก นะครับอย่างจบกฎหมายมันก็จะต่อต่อกฎหมายจบบริหารก็จะต่อบริหารจบเกษตรก็จะต่อเกษตรนะครับจบนิเทศก็จะต่อนิเทศจบศึกษาก็จะต่อศึกษาศาสตร์อะไรอย่างนี้ นะครับเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็เป็นทางตรงๆกันอยู่แล้วนะครับแต่การจะแปลการจะเข้าศึกษาระดับปริญญาโทคณะต่างๆนั้นเป็นสิทธิของ นักศึกษาเป็นความคิด เป็น เขาเรียกว่าสิทธิของ นักศึกษาเองพี่น้องเองที่จะสมัครเข้าศึกษาระดับปริญญาโทคณะใดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูว่า มันเข้ากับที่เราไปศึกษาหรือเปล่า ไปเรียนหรือเปล่านะครับจะเข้ารับการศึกษาเอานำมาใช้ ให้เกิดประโยชน์ต่อองค์กรของเรา หรือต่อตัวเรา นะฮะเพราะฉะนั้นผมก็จะเริ่มเลยตั้งแต่เริ่มเลยนะครับ เอางี้ว่าเวลาพี่น้อง นักศึกษาทุกท่านเนี่ยจบแล้วนะครับจบแล้วจะสมัครเข้า เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชอันนี้ผมจะเน้นเฉพาะของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเป็นหลักนะครับเพราะจากประสบการณ์ ก็หลายปีที่ประสบมาที่ได้มี ส่วน คลุกคลี กับมหาวิทยาลัย หลายปีนะครับก็ได้มีความรู้พอพอพอมีความรู้บ้างที่จะมาอธิบายให้พี่น้องนักเรียนที่ศึกษาได้เข้าใจกัน ได้เป็นแนวทาง นะครับไม่ใช่เป็นการสอนสั่งนะครับเป็นเป็นการบอกกล่าว ชี้แนะกัน นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่พี่น้องนักศึกษา ท่านใด มีแนวคิด นะครับหรือหลักการที่ดีกว่าก็แล้วแต่ พี่น้องก็นำไปใช้ของพี่น้องเองได้แต่สำหรับผมเอาสำหรับว่าเป็นแนวการชี้แนะแนวการเอาเก็บความรู้มาบอกกล่าวกันซึ่งพี่น้องนักเรียนที่ศึกษาก็สามารถที่จะ นำไปบูรณาการได้หรือไปเป็นแบบ ที่ประคิดนะคิดกันกองว่าเออสมควรไหมสมควรไหม ที่จะไปสมัครเข้าเป็น บัณฑิตศึกษาบัณฑิตศึกษาคือปปริญญาโท ของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชกันนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะเริ่มตั้งแต่ เมื่อ พี่น้องนักเรียนสิ่งศึกษาที่จบมาแล้วนะครับ ยื่นเอกสารการสมัครซึ่งการยื่นเอกสารการสมัครนั้นนะฮะ พี่น้องก็ยื่นได้หลายหลายรูปแบบนะครับการสมัครปริญญาโท นะฮะไม่ว่าจะยื่นทาง ออนไลน์ก็ได้นะครับนะครับเลือกเท่าทางหน้าเว็บนะหน้าเว็บมสธนะ นะครับอย่างที่ผมบอกแล้ว ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ที โอ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช แล้วก็เข้าไปที่ ปริญญาโทนะครับมหาบัณฑิตนะครับสาขาก็จะมีโครงสร้างหลักสูตรแล้วก็ให้กรอกเอกสารการสมัครในนั้นให้เสร็จสรรพเรียบร้อยส่งสามารถส่งได้เลยหรือ ถ้าไม่ส่งก็ปริ้นเป็นเอกสารออกมากรอกกรอกกรอกให้เรียบร้อยแล้วส่งทางไปรษณีย์ ไปก็ได้ นะครับก็ได้หลายหลายแนวทางหรือไปสมัครด้วยตัวเองที่ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชก็ได้ นะครับทีนี้เวลาพี่น้องเนี่ยไปสมัคร นะครับจะสมัคร เป็นนักศึกษาปริญญาโทต่อเนี่ย ส่วนมากก็จะมีนะครับที่เท่าที่ประสบการณ์ก็จะมีการสอบวัดผลนะครับใบใบนะใบรับรองการสอบวัดผลภาคภาษาอังกฤษ นะครับการสอบภาษาอังกฤษส่วนมากก็ ก็จะมีทั้ง โทอีก โทเฟล นะครับหรือ สโต อี พี ที อี Testing ของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเขาก็มีอยู่ตรงนี้การทดสอบวัดผลคะแนนและเพื่อนำไปประกอบ ใบสมัครการสมัครเป็นนักศึกษา ระดับบัณฑิตศึกษากันนะครับ อันนี้หมายถึงว่าพอพี่น้องสมัครไปแล้วเนี่ย สมัครปั๊บทำเอกสารเรียบร้อยปั๊บอะไรปั๊บต่างๆนี่นะฮะมี ภาษาภาคภาษาอังกฤษนะครับ paper วัดผลนะฮะ การทดสอบภาษาอังกฤษนะครับ แนบไปด้วย แล้วทางมหาวิทยาลัยก็จะตอบมาแต่ว่าการที่จะตอบมันต้องมีการเขียนโครงการด้วยส่วนมากนะครับนะครับบางส่วนมากแต่ละคณะเลยทุกเกือบเกือบจะทุกคณะเลยก็ได้ว่าได้นะครับก็จะมีการเขียนโครงการ ซึ่งมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเป็นการคัดเลือก นะครับการคัดเลือก ที่นักศึกษาที่สมัครไปแล้วเนี่ย จะต้องนะครับทำการเขียนโครงการ โครงการนะครับซึ่งโครงการนั้นน่ะถ้าพูดโดยตามหลักแล้วนะฮะการเขียนโครงการนั้นก็ มันยังไงมันจะมีเกี่ยวกับชื่อโครงการนะครับมันจะมีการเขียนโครงการก็เอกสารก็จะมีอยู่นะฮะให้กรอก นะครับพี่น้องก็กรอกกรอกกรอกเขียนตัวบรรจงให้ชัดเจนหรือพิมพ์ นะครับก็ชื่อโครงการชื่อโครงการอะไร ถ้าพี่น้อง นะของผมก็ใช้คำว่าพี่น้องโดยส่วนรวมนะครับไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนิสิตนักศึกษาอะไรก็ช่างขอใช้คำว่าพี่น้องเป็นหลัก กันนะครับเพื่อจะได้เข้าใจกันง่ายๆชื่อโครงการพี่น้องก็เขียนไปเลยสมมติว่าพี่น้องอ่า พี่น้องทำงานเกี่ยวกับ พัฒนาสังคม นะครับหรืออบตอะไรต่างๆพี่น้องก็เขียนชื่อโครงการว่า แต่ละจะเอาอะไรครับการพัฒนาอบตการพัฒนา โครงการบริหารส่วนตำบลนะฮะชื่อมันมันจะต้องมีคือให้มันเข้าแกร็บกับงานกับ ที่พี่น้องทำงานอยู่ นะฮะพี่น้องทำงานอยู่ที่ไหนนะครับพอมาเข้า เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชระดับบัณฑิตศึกษาเนี่ยระดับปริญญาโท มันก็เวลาจะทำวิทยานิพนธ์เนี่ยมันจะไปไปเข้ากันพอดีเข้าแก๊ปพอดีว่าพี่น้องสามารถที่จะทำวิทยานิพนธ์ในหน่วยงานที่เกี่ยวกับหน่วยงานของน้องได้เลยกับพี่น้องได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นชื่อโครงการเนี่ยสมมติว่าทำอยู่เกี่ยวกับอบตเนี่ยก็จะทำเกี่ยวกับองค์การบริหารส่วนตำบลชื่อมันหลักการเหตุผลมีอะไรพี่น้องก็ต้องเขียนไปอันนี้ผมผมเปรียบเทียบเพราะ ทุกคณะนะครับทุกคณะ ซึ่งทุกคณะก็มีรูปแบบนะฮะจากการที่ผมได้ ศึกษาดูมาก็มีรูปแบบเหมือนเหมือนกัน นะครับคล้ายๆกัน นะไม่ว่าจะเป็นศึกษาศาสตร์ศิลปศาสตร์หรือว่านิเทศศาสตร์หรือว่านิติศาสตร์หรือรัฐศาสตร์ก็จะมีแต่ละรูปแบบรูปแบบรูปแบบเหมือนกันนะรัฐศาสตร์ก็จะไปการเมืองการปกครองมียังไงรูปแบบเขาก็จะเขียนโครงการมาทางนิติศาสตร์กฎหมายก็เกี่ยวกับ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ประมวลกฎหมายอาญาก็จะมีโครงการโครงการของเขานะครับชื่อโครงการหลักการและเหตุผลหลักการและเหตุผลก็คืออะไรมันจะมีมันจะมีช้อยให้เลือกให้ให้เขียน หมดนะครับมี paper อยู่ มีแบบฟอร์มอยู่พี่น้องก็เขียนไปหลักการและเหตุผลเป็นยังไงเป็นยังไงเขียนให้เข้าให้เข้าแกเพราะเดี๋ยวเขาจะมีคณะกรรมการตรวจสอบ ในตรวจสอบอีกทีนะครับแล้วก็วัตถุประสงค์ของการวัตถุประสงค์อย่างของอบตวัตถุประสงค์เพื่ออะไรเพื่อให้เห็นอองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ย มีการพัฒนาที่ดีขึ้นเนี่ยวัตถุประสงค์นะฮะวัตถุประสงค์ของโครงการนะสมมตินะฮะ นะครับชื่อโครงการการนำนโยบายพัฒนาสังคมไปปฏิบัติขององค์การบริหารส่วนตำบลนี้ตรงนี้หลักการเหตุผลเพื่อ ให้การพัฒนาเกี่ยวกับ มวลรวมต่างๆองค์กรต่างๆเป็นไปในอย่างนี้อย่างนี้รูปแบบแบบนี้แบบนี้วัตถุประสงค์เพื่ออ่าเพื่อและเป้าหมายโครงการเป้าหมายโครงการเพื่ออะไรเพื่อการลด อ่าลด ค่าใช้จ่ายหรือว่าเกี่ยวกับการช่วยเหลือประชาชนอะไรก็แล้วแต่นะครับวิธีดำเนินการวิจัยวิธีดำเนินการวิจัยทำอย่างไรอย่างเงี้ยวิธีดำเนินงานพูดถึงวิธีดำเนินงานทำยังไงวิธีดำเนินงานเราจะไปสุ่มไปตรวจส่งแบบสอบถามหรืออไปขอความคิดเห็น อย่างนี้นะครับระยะเวลาการดำเนินการเราก็ต้องเขียนนะระยะการดำเนินงานอ้าวสัก สามเดือนสี่เดือนอย่างเงี้ยนะครับก็ได้ นี่คร่าวๆนะครับพอพี่น้องเขียน paper นี่เสร็จโครงการนี่เสร็จพี่น้องก็แนบ แนบไปในเอกสารการสมัครเป็น นักศึกษาบัณฑิตศึกษา นะครับนึกนึกออกไหมครับสมัครสมัครให้เรียบร้อยแล้วก็เกี่ยวกับการวัดผลของภาษาอังกฤษนะฮะ ส่วนมากแล้วถ้านักศึกษาของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชที่จบจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชจะต่อระดับปริญญาโทเนี่ย ก็ส่วนมากจะลง สโต อี พี ที สมัยก่อนมีแค่สโต อี พี ที อย่างเดียวทีนี้ก็เป็น e-testing นะครับ e-testing อยู่ด้วยนะครับคือการผ่าน ระบบคอมพิวเตอร์เลยออนไลน์นะครับการทดสอบการระบบที่นั่นเลยรู้ผลเลย นะครับซึ่งมันก็จะมีหลักการอ่านนะฮะ listening นะ หลักการคือหลักหลักการฟังนะฮะหลักการฟังหลักการมันมีอะไรหลักการฟังแล้วก็โครงสร้างนะสาม part มันจะสาม part นะฮะ หลักการฟังก็คือ listening นะฮะแล้วก็โครงสร้าง structure นะครับแล้วก็ reading นะครับซึ่งในที่นี้มันหมายถึงว่านะฮะหลักการฟังก็เขาก็มีให้ฟังเลยในนั้นระบบนะครับโครงสร้างก็เกี่ยวกับไวยากรณ์ past ต่างๆ past tense future tense นะครับอะไรต่างๆก็จะมีสมัยก่อนเป็นการสอบด้วย paper สอบด้วยกระดาษนะครับกับด้วยกระดาษชั่วโมงการสอบก็เหมือนกับ ทั่วทั่วไปที่เราสอบปริญญาตรีนะครับแต่ละชั่วโมงแต่ละ เหมือนกันนะครับการสอบเหมือนกันในช่วงเวลาไปสอบก็ไปสอบที่นั่น ครับแต่ทีนี้ทันสมัยปรับปรุงกัน นะครับเกี่ยวกับโครงสร้างประโยคไวยากรณ์อะไรต่างๆเขาก็จะมีมีมีออกมานะครับแล้วก็ทำข้อสอบไปมีตัวเลือกตัวช้อยตัวเลือกกัน ในนั้นนะครับสมัยก่อนนั้นนะฮะ สมัยนี้ก็จะมีการให้ฟังฟังแล้วก็ตอบไป อย่างนี้นะครับนะฮะ reading นะครับการอ่านประโยคต่างๆนะฮะเขาก็จะมีแล้วก็เขาสรุปคะแนนมาให้เขาจะมีคะแนนมาให้เมื่อสอบผ่านและคะแนนที่นี้แล้วก็เอาไปประกอบกับใบสมัครนะฮะนึกออกไหมครับสองสามอย่างที่ผมบอกมา แล้วเมื่อทำเสร็จสับเรียบร้อยได้ผลคะแนนออกมาแล้วนะครับได้ผลคะแนนออกมาแล้วของการ สอบเกี่ยวกับ e-testing นะครับของ เอส ที ยู หรือ อี พี ที หรือถ้าถ้าพี่น้องเอาของไม่ว่าจะเป็น โทอิก หรือ โทฟิล โทเฟล มาก็ได้นะครับเหมือนกันนะครับอันนี้นะฮะตามระบบของเขาที่เขาอนุญาตนะครับที่เขาให้ นะครับภาคภาษาอังกฤษนะที่เขารับรองนะครับจากมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยรับรองให้นำ เกี่ยวกับ ความรู้เกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะที่ ประมวลสาระของเขาเนี่ยมาประกอบการสมัคร นะฮะมาประกอบการสมัครทีนี้ว่า ทีนี้พอพี่น้องประกอบใบสมัครเสร็จเรียบร้อยพี่น้องพี่น้องยื่น ยื่นไปเสร็จสรรพเรียบร้อยเดี๋ยวไม่นานก็ประมาณรู้สึก ก็คงไม่กี่วันหรอกครับประมาณสักไม่ถึงเดือนละมั้ง มหาวิทยาลัยก็คงจะตอบกลับมาว่าท่านผ่านการเข้ารับเป็นนักศึกษาคณะนี้คณะนี้หรือไม่นะครับซึ่งรายละเอียดข้อนี้ช้านานนี่ผมก็ไม่ขอตอบนะครับตัวนี้แล้วแต่ ระบบ ผู้คนที่เข้าไปสมัครมากหรือน้อย นะครับการตอบเนี่ยจะถ้าสมัครน้อยก็จะไวถ้าสมัครมากก็จะช้าหน่อยนะครับระยะเวลานะครับพูดถึงนะครับการตอบกลับมาให้กับ พวกเราพี่น้องได้รับทราบว่าได้ผ่าน การคัดเลือกเข้าเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธรรมาธิราชหรือไม่ นะครับเพราะฉะนั้นทีนี้ คณะต่างๆนะทั้งสิบสองคณะพี่น้องก็เลือกเอานะครับแต่ส่วนมากแล้วถ้าพี่น้องจบรัฐศาสตร์พี่น้องก็ต่อรัฐศาสตร์นะจบนี้ที่ผมบอกนะทางตรงตรงตรงกันไปเลยจบกฎหมายก็ต่อกฎหมายนะครับอย่างนั้นแต่แต่ทางเลือกทางปีกทางย่อยพี่น้องจบกฎหมายพี่น้องไปต่อบัญชีก็ได้อันนั้นก็แล้วแต่ นะก็แล้วแต่แล้วแต่ เกี่ยวกับคณะสาขาวิชานั้นเขา รับใน อของ วุฒินี้มันก็ต้องรู้วุฒิด้วย เราจบตรีคณะนี้คณะนี้รับไหมนะปริญญาโทเราจบตรีปริญญาตรีคณะนี้ปริญญาโทคณะนี้รับไหมมันก็ต้องดูโครงสร้างหลักสูตรกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต้องตรวจสอบตรวจสอบก็คือโดยที่เข้าไปเว็บไซต์ของมสธเดี๋ยวที่ผมบอกนะก็ไปเปิดดู นะฮะเพราะฉะนั้น ที่ผมจะพูดต่อว่า เอาละเมื่อพี่น้องเข้าสู่ระบบ อันนี้เรียบร้อยแล้วนี่ผมพูดคร่าวๆนะครับพูดรวบเลยที่ไม่ไม่ได้แบบ มีฐานสคริปต์อะไรมากมาย เอาเป็นความรู้ เพียวๆกันเลยคุยกันแบบตรงๆ พอพี่น้องได้สมัครไปเรียบร้อยอะไรเรียบร้อยแล้วอ่ะมหาวิทยาลัยตอบกลับมารับเข้าเป็นนักศึกษาปั๊บอ่าเห็นไหมครับ นะครับรับก็เป็นนักศึกษาปั๊บต่อไปพี่น้องก็ต้องลงทะเบียนถึงเวลาลงทะเบียนก็ลงทะเบียนชุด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 วิชา นะครับพอพี่น้องลงทะเบียนเป็นชุดวิชาเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่างๆเรียบร้อยแล้วนั่นคือคือเอาสมมติว่าเอาชุดวิชาไว้ที่หลังเดี๋ยวผมจะมีต่อ นะครับเกี่ยวกับการเรียนการสอน การอ่านการปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นการร่วมกิจกรรมหรือการสัมมนา นะครับการทำกิจกรรมต่างๆ เดี๋ยวไปมีต่อในคลิปหน้ากัน นะฮะเพราะถ้าเกิดว่านั้นจะยาวเกินไปเอาพี่น้องเกี่ยวกับตอนนี้ก่อนว่า สมัครยังไงทำยังไงปฏิบัติยังไงให้ผ่านมาให้มหาวิทยาลัยตอบรับกลับมาหาตัวเราว่าผ่านแล้วรับเข้าเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเต็มตัวนี่นะครับ นี่คือเรา ก้าวก้าวที่หนึ่งไปแล้ว นะครับก้าวเข้าสู่บัณฑิตศึกษาเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชในระดับปริญญาโทแล้ว นะครับนี่คือก้าวแรก นะครับต่อไปก้าวต่อไปก็คือนักศึกษาจะต้อง อ่าเริ่มเรียนใช่ไหมครับพอเริ่มเรียนเสร็จปั๊บพี่น้องก็จะต้องไปนู่นไปเริ่มทำเกี่ยวกับ วิทยานิพนธ์หรือ ไอ เอส แล้วแต่ตัวเลือกสองตัว ซึ่งในที่นี้หมายถึงว่าผมเนี่ย จะทำ มาบอกกล่าวในภายหลัง อีกทีหนึ่งเป็นช็อตๆไปก็ขอให้พี่น้องติดตามแล้วกันนะครับในคลิปวิดีโอนะครับของผมเดี๋ยวผมจะทำต่อไปอย่าลืมครับกดกระดิ่งติดตามอย่าพบกับผมประจำนะครับกดกระดิ่งติดตามกดแชร์กดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับการสมัครนะครับการสมัครการเขียนโครงการเนี่ยสำคัญเขียนโครงการให้เข้า เข้ากับ คุณสมบัติของเราสมมติว่าพี่น้องเป็นอย่างที่ผมบอกอ่ะสมมติว่าพี่น้องเป็นการไฟฟ้า พี่น้องก็ต้องเขียนโครงการของการไฟฟ้า นะฮะพลังนี้พลังนี้โครงการอย่างนี้ชื่ออย่างนี้นำไปพัฒนาให้กับพี่น้องชาว ที่ไร้ ขาดการไฟฟ้าแถวไหนแถวไหนที่ไม่ส่งไม่ถึงพี่น้องก็เขียนไปให้มันตรงประเด็นตรงเป้าหมายของการที่เราทำงานการไฟฟ้านั้น นั่นนะครับนี่คือจุดเด็ดเลย นะครับพี่น้องทำอย่างที่ผมบอกพี่น้องทำองค์การบริหารส่วนตำบลองค์การบริหารส่วนจังหวัด ต่างๆ พี่น้องก็เอาให้ตรงเขียนโครงการให้มันตรงตรงตรงไปละจุดแต่ละจุดแต่ถ้าพี่น้องถนัด มีความถนัดในด้านการบัญชีสมมุติในด้านการบัญชีการทำงานโครงการหรืออะไรสักอย่างหนึ่งพี่น้องถนัดพี่หนักพี่น้องอยากจะไปทำตัวนั้น พี่น้องก็เขียนตัวนั้นให้มันเข้าแก๊ปไปด้วยและอ้างอิงถึง นะอ้างอิงถึงสมมุติว่า พี่น้องทำองค์การอยู่ทำงานเกี่ยวกับองค์การบริหารส่วนตำบลพี่น้องอยากจะเกี่ยวกับการช่วยเหลือ การโครงการเกี่ยวกับการช่วยเหลือเด็กเล็ก พัฒนาเด็กด้อยโอกาสทางการศึกษาพี่น้องก็สามารถทำได้สมมตินะสมมตินะให้มันมันมันก็คล้องจองกันแต่พี่น้องต้องเขียนให้มันตรงประเด็นไป นี่นี่คือเป็นการแนะนำแนะแนะแนะนำกันเฉยๆนะธรรมดา นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอางี้วันนี้มันจะ วนไปวนมานะครับพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยกันด้วยนะครับอย่าลืมนะครับติดตามกันในคลิปหน้า พบกันในเรื่องของเกี่ยวกับ กับเกี่ยวกับการ เรียนการสอนต่อไปในระดับปริญญาโทนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องมากครับสวัสดีครับพี่น้อง